ยานอีก พอแล้วเตะบอลแบ่งกีฬาสีอ่ะมนตรีนะ ครับก็ขอบคุณที่รอการต้อนรับ เป็นอย่างดีครับ ตอนอยู่รอบแรกเป็นนายดาบเป็นจ่ากันเดี๋ยวนี้ติดร้อยตีร้อยโทกันเป็นแถว ดีใจครับอาจารย์ลินติดยังอาจารย์ลินอ่ะ รอห้าสามเนี่ย ไม่ต้องไปรอได้ห้าสามอ่านหนังสือสอบบ้างนะนะอาจารย์ลิน อ่านหนังสือสอบไม่ต้องรอห้าสามแต่นายร้อยห้าสิบสามยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ไม่ได้เลิก ตราบใดที่รัฐรัฐบาลนี้ยังเป็นรัฐบาลอยู่ก็ยังยังอยู่ก็คงเป็นสิ่งที่ ให้ฝันและกำลังใจนะแม็ก เฮ้ยติดร้อยโทเนี่ย ยังนะ ก็คงจะติดรอบนี้นะ ผม รอบแรกสองปี ครับ จากไปผู้กับนาทีพัฒน์มา ผู้กับนาทีพัฒน์ลอกกันไปสี่ปีอะแม็ก สี่ปีผมมาอีกรอบสองก็เป็นไปสี่ปีเท่ากัน ครับก็ เท่ากันไม่กำไรขาดทุนครับ ครับก็ เราคง ไม่มีอะไรที่ต้องพูดกันมากไม่มีต้องมอบมอบนโยบายกันเดี๋ยวผมมาเริ่มทำงานเดี๋ยวค่อยถือว่าเป็นการประชุมประจำเดือนค่อยนัดกันอีกที ครับ ทำงานไปตามระบบ ครับหนึ่งสองสามสี่รู้อยู่แล้ว อ่ะรู้ทุกคน เชียนเปลี่ยนหน้าที่ใหม่เชียน <laughs> ครับก็ คุณหน้าคุณตากันก็มีหลายคนที่เพิ่งย้ายมาใหม่แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการตำรวจเดิมๆอยู่ที่เคยอยู่กับผม กับทองดีก็ยังอยู่ครับ แม็กยังเป็นหัวหน้าจราจรเหมือนเดิมเปล่า ครับ มนตรีก็ลูกน้องเก่ามาจากหางดง ครับ ก็ ทราบว่าพวกเราไปปจกันยี่สิบนาย และก็อีกห้าหกนายไปอบรมนายร้อยห้าสามอยู่ที่ ลำปาง ที่อยู่ เอ่อเป็นปจอยู่ที่ กรุงเทพเขาก็โทรมาหาผมว่าเอ่อไม่ไม่ ไม่สามารถมาต้อนรับได้แต่ว่าคงกลับมาตอนหลังตอนหลังก็โทรมาบอกไม่เป็นไรหรอกผมก็กลับที่เก่า แล้วก็คนที่อยู่อบรมอยู่ลำปางก็บอกว่าไม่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 มีปัญหาครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวคงผมคงจะไปไหว้ศาลพระภูมิแล้วก็ อยู่รับประทานอาหารร่วมกันครับ เสร็จจากนี้ครับแยกย้ายกันก็ให้ไปเปลี่ยนเครื่องแบบแล้วก็มาร่วม ดื่มเบียร์ด้วยกันผมยังเบียร์สิงห์เหมือนเดิมนะครับ สิงห์เหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงครับก็ รักลูกน้องทุกคนเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
หมดแถว อุ้ม ตามระเบียบอัพ
เชิญ เชิญครับเดี๋ยวผม